니다.
กินข้าวแล้วค่ะ
링크.
วันนี้ไปกินข้าวเอ่อวันนี้ไปกินอะไรวะ
어, 뭐야?
<laughs> Sorry วันนี้วันนี้ไปกิน
음,
อืมกินเป็นแพนเค้กแพนเค้กกับ hot milk tea
음, 음, right.
อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆ
So delicious.
Yes.
lisablackpink นะคะกับพี่ซูค่ะก็มาไลฟ์นะคะผ่านแอปพลิเคชัน vlive ไปเมื่อวันก่อนค่ะแน่นอนค่ะว่าสองสาวนะคะมีการพูดถึงนะคะว่ามีการไปรับประทานอาหารที่ร้านร้านหนึ่งค่ะแล้วก็บอกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าเจนนี่กับโรเซ่นั้นได้ไปด้วยหรือเปล่านะคะอืมคาดว่าคงจะไปสวีทกันสองคนนะคะ <laughs> อ่ะก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น่ารักดีนะคะแถมมีหลุดพูดคำว่าวะออกมาด้วยนะคะ <laughs> งานนี้ค่ะก็เลยอยากจะพาไปส่องนะคะบรรยากาศที่ร้านนะคะแล้วก็เมนูอาหารที่ร้านสนใจไหมอยากจะเห็นไหมคะว่าพวกเธอนะคะไปที่ร้านอะไรนะคะเพราะว่าโดยปกตินะคะเท่าที่สังเกตนะอย่างการอัปเดต ไอ จี Story ครั้งก่อนๆนะคะลิซ่าก็มีการมาอัปเดตนะว่าไปนั่งทานอาหารกับพี่ซูนะคะแหมแล้วก็ร้านร้านอาหารก็มีแนวบรรยากาศนะโรแมนติกนะคะเหมือนไปนั่งกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อืมก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วคราวนี้เนี่ยไปนั่งที่ไหนนะคะก็อยากจะเห็นใช่ไหมล่ะแล้วก็เจ้าของร้านเขาก็มีการแท็กถึงน้องลิซ่าแล้วก็พี่ซูด้วยนะคะแถมเอาคลิปตอนที่เธอมาไลฟ์ใน vlive นะคะมาลงใน ไอ จี ด้วยนะคะก็เลยทำให้เรานะคะสามารถไปส่องได้อ๋อเป็นร้านนี้นี่เองอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะอยากจะดูแล้วใช่ไหมอ่ะไปดูกันเลยค่ะบรรยากาศนะคะภายในร้านค่ะก็ต้องบอกว่าน่านั่งมากๆนะคะดูโรแมนติกนะ <laughs> เหมาะกับการไปเดทเออ <laughs> เอ๊ะนี่ไปเดทกันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้นะคะแต่ที่แน่ๆสองสาวเนี่ยไปที่ร้านนี้นะคะเผื่อใครนะคะสนใจหรือว่ามีโอกาสไปที่เกาหลีนะคะก็สามารถแวะเวียนไปได้ค่ะเดี๋ยวเนี่ยค่ะ ไอ จี เขาก็อยู่ตรงนี้นะคะแอดเอามาให้ดูแล้วกันค่ะส่วน เวลาชวนโรเซ่ไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะชวนโรเซ่ไปสวนสาธารณะไหมไป park อะไรอย่างเงี้ยนะส่วนเจนนี่ก็พาไปขึ้นเขาอะไรประมาณนี้แต่ถ้าส่วนชวนพี่ซูไปนะส่วนใหญ่จะเห็นชวนกันไปดินเนอร์นะคะไปทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบออกแนวโรแมนติกโรแมนติกหน่อยนะคะอ่ะแอดก็เอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันค่ะคือเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปที่นั่นนะคะแต่ก็อยากจะเห็นใช่ไหมว่าสาวๆไปนั่งที่ร้านประมาณไหนเนาะก็หวังว่าจะชอบนะคะ <laughs> เอามาฝากค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า